ดีครับ ขอลงสักหน่อยเนาะพรุ่งนี้เป็นวันสิ้นปีนะครับสวัสดีสมาชิกสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านครับสวัสดีกับทางช่องศรัทธาปาฎิหาริย์เนาะ เป็นยังไงกันบ้างครับก่อนก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับผู้ที่โชคดีมีชัยกับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับผมเสียดายอย่างมากนะครับเสียดายอะไรรู้ไหมครับ บนเนี่ยนะครับ3ตัวเนี่ย รู้ไหมผมให้อะไรตัวเดียวครับ54ครับแล้วดูออก544ตัวเดียวเลย54คือตัวเลขมันชนอยู่ตัวเนี้ยผมขออนุญาตนอกเรื่องหน่อยแล้วกันนะครับ ผมก็ คือผมเสียใจมากเลย ทุกคนดูนี่ครับ นะครับ ผมบอกว่า110หน่วยเนี่ยมันจะมีเลขอยู่3ตัวเนี้ย2 4 5แล้วทุกคน เลข2มันดับ นะครับมันเหลือแต่4กับ5เห็นไหม เห็นไหมครับมันออก544โอ้โห คือแบบ ผมเสียใจมากเลยอะ ใครคิดว่าจะเบิ้ลนะหามก็น่าจะได้แล้วน่าจะหามหน่อยหรือว่าจะเป็นเบิ้ลหน้าก็ได้ถ้าเบิ้ลหน้าหรือว่าหามนี่เสร็จเลย เพียงแต่นี่ โอ้โหไปเบิ้ลหลัง มันไม่เบิ้ลนานแล้วนะครับไม่เบิ้ลสักพักหนึ่งหลายงวดแล้วนะครับ สมกับที่เป็นปี66ปีเบิ้ลจริงๆนะครับเบิ้ลเยอะมากเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับนะทีนี้มาเข้าในเนื้อหากันนะครับคำเตือนครับช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับทางช่องเราไม่มีกลุ่มไลน์มีไลน์แอดไม่มีการแนบลิงก์นะครับให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะ นี่คือการวิเคราะห์เลขมงคลในส่วนของ รัฐวิสาหกิจนะครับไม่ใช่รัฐวิสาหกิจสลากกินแบ่งไม่ใช่สลากกินแบ่ง เลขมงคลฮานอยประจำวันที่31นะครับสิ้นปีนะครับเรามาดูของวันนี้ก่อน30กับ606ผลนะฮะ75โอ้ยปากกาใหม่380 70นะครับ328นะครับแล้วก็62ทุกคนนะผมโพสต์ในโพสต์ชุมชนเนี่ยไม่เข้านะครับไม่เข้าก็คือไม่เข้าจริงๆนะครับผมบอกเลข5นะครับมาแต่เลข5นะครับมันไม่ตัวเด่นเราไม่มาเสียใจอยู่นะ แต่สมาชิกตั้งแต่ระดับกลางก็จะเห็นเป็นใบนี้เลย นะครับ วันที่1อาจจะหยุดเนาะทุกคนเนาะคงไม่ว่ากันเนาะเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับผมอาจจะพิมพ์ให้ในโพสต์ชุมชนนะ นะครับ เด่นเลข5มาผมให้52 54 56มา57ตัวเดียว โอ้โห มา เรามาดูในนี้กัน5โมงครับ60675ครับเป็นไง พิเศษครับ เลข7ไอ้เลข5ไม่มี60เสียดายอยู่75ไม่มี ไปมีอยู่ตรงนี้6โมง38070ไม่มีเลยทีเนี้ย1ทุ่ม32862นี่62มา มาดูของวันสิ้นปีกันนะขอให้ยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็ ขอให้ปลอดภัยนะครับนะ เหนื่อยก็พักเหมือนผมเนี่ยนะครับ ถ้าเหนื่อยผมจอดนอนเลยครับ <laughs> ถึงช้าก็ตามนะครับคือถ้าเหนื่อยนอนนอนจริงๆครับ ข้างถนนผมก็จอดนอนมาแล้วนะฮะ จอดมาเลยข้างถนนนะ <coughs> มันไม่คือแบบ มันทนไม่ไหวอ่ะกว่าจะถึงปั๊ม นะครับไม่รู้ปั๊มน้ำมันอยู่ไหนเนี่ยผมจอดเลยจอดข้างถนนเลย จริงๆครับเอาแบบนั้นเลยนะฮะ ดูขอให้โชคดีนะครับสิ้นปีนะครับ ผมว่าตัวนี้นะครับจะเอาตัวเดียวเลยไหม เอา2ตัวดีกว่า เนาะ2ตัวเลยพรุ่งนี้นะครับขอ2ตัวเลย แค่2ตัวนี้ครับ <coughs> นี่ นะครับ ให้แค่2ตัวเลยแต่3เวลาเลยตั้งแต่5โมง ถือว่าสิ้นปีนะครับดูดิ นะครับ 0 0 3โอ้มายากนะแต่ก็มีโอกาส27 21 23ตัวเดียวผมชอบที่สุดเลยเลข0นี่ครับทั้ง3เวลาเลย5โมง6โมงและ1ทุ่ม นี่ <coughs> เอ๊ะทำไมไอ <coughs> แปลก โอ้เสียดาย สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย คือตัวเดียวจริงๆจะเป็น เบิ้ลหน้าก็ได้554หรือ454 545อะไรก็ได้แต่นี่มาเป็น544ว้า <coughs> อ่ะ ขอให้โชคดีทุกๆคนทุกท่านนะครับเนาะก็ ถือ คลิปนี้นะครับอวยพรนะครับอวยชัยให้ สมาชิก FC ทุกท่านรวมทั้งผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟังขอให้โชคดีนะครับนับจากนี้ต่อไปนะครับตลอดปี 67 และตลอดไปสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆปังๆนะครับขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจกันตลอดมานะครับสวัสดีครับ